สาม ฉี่บวม หน้าก็บวม
เฮ้ย
เป็นไต
เอ้ยฟีเวอร์
อากาศ
เนี่ยยิงใส่ creep ไปเลย skill อะเวลามันเดินจะเอา creep อะ
ดูเลย
ซิมันฟาร์มช้าชิบหาย
อีทีมบอก
เออเด้อถอย
ไม่กลับ ที่กลางหายนะ
มันหาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเถอะพี่นิว
กลับไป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 
แล้ว แล้วเปรี้ยวอะไร
ก็คาม่าชอบเปรี้ยวอ่ะ
มังกรมีนะ
ดูแลวเสี่ยวจริง
กำลังไปนะจ๊ะ
เอาไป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 ตาย
อ้าว ไป
วันนี้เจ็บเด้อ
ลงล่างแล้ว ระวังนะอีขาอีขาเหล็กลงล่างนะอีขาหนีบอ่ะ
อืม
ขาหนีบลงล่างนะ
โอเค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 
มันไงมาแล้ว
โอ้มึงเตะในบ้านเลยเหรอมึงทำถึงมาก
อันติเลยอ่ะก็แล้วก็ตาย
อะไรอ่ะ
ๆไอ้นายนาย
คุ้มไหมน่ะ
มึงทำถึงมาก
ไม่ teleport ด้วยนะไม่มี teleport ด้วย
คุ้มไหมน่ะ
คืออะไรอ่ะอยากจะได้ double kill เลยเหรอ
เรียนสี่อ่ะ ดัก
โอ้กดไม่โดนเหี้ย
มาแล้ว คามิว
ขาเหล็กลงล่างอีกแล้ว
ไม่ใช่มือแต่อีต้า
กำลังวิ่งไป
มันเจ็บเองเจ็บเอง เออ
อ้าวนี่
ลำแสงบีมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
โดยความเหล็กกูตายแล้ว
สวยมากอันนี้อือหือ
แฟตมาก
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
มันมีไอ้มืดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่กลัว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 
กลัวค่ะไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เอาดิ
มา มาผมจะยังไง
เอาเลย เอา
เป็นยังไงไอ้มืด
แล้วไม่กด skill ไม่กดอะไรทั้งนั้น
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วก็ไม่กลัว
กลัวหน่อยกลัวหน่อยอันนี้กลัวเหอะ
กลัวกลัว
แต่นี่กลัวแล้ว อันนี้กลัวแล้ว
เอาปะเนี่ย
ตีแค่สองรอบแล้วมาเถอะ กูวนกับมังกร
กูไม่ตีกูไม่มาตีพี่พี่เกอร์
เอามันจะมีคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 เจ๊เอาอะไรอะ
อีผาดีดมาอีกแล้ว
เอามังกรมังกรก่อน เจ๊
โอ้ย
เรื่องเป็นกูแทนที่จะเป็น
กูว่า
กูได้ไม่ได้แบบน่าหัว
แล้วอีนั่นเปิดไฟแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองพุ่งได้หรือเปล่า
ปิดไฟทำไมอ่ะ
คือตัวเองคิดว่าปิด คือปิดแบบแล้วก็อันนี้ปะ ทั่วแมปปะ
เป็นคาซิแต่กลัว
คุณเดี๋ยวปั๊บหน่อย ถอยแล้วจ้าเห็นไหมล่ะ อะไรอ่ะ
ตัวอะไรของมึง น้องวัว
อ่ะเราไม่ช่วยตีเลย
แล้ว
นายทั้งหมด
โอเค เอา ไม่ไม่โดนเอ้ยข้างหลัง
มึงฆ่าเพื่อนกู
ไอ้เหี้ย teleport มันไม่เห็น teleport
โอ้
เอา
มันเออ
โล่
ตอนนี้พี่ดีมันต้องอัพอีก่อนแต่ว่าเฮีย
เอาวะเอ้ยแล้วคุณนิวเข้าไปเข้ามาเลย
อาหารจะตายแล้วเออตายตาย
โอ้สวยมากสวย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  เออ
เอาแล้วจ้ะ
เฮ้ยบนบนแน่บนบน ทำไมไม่ไปกระพุ้งกระแทกหน้ามัน เอา
ไอ้สตอเบอร์นะ
ไปอยู่ไปอยู่ไอไอไอนาย
เล่นชอบอีกแล้วทำไมผมเล่นกันแล้วผมต้องไปบังคับก่อน
เต็มไปแล้วจ้ะ
โล่เอ้ยเขาเรียกอะไร โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ผมกำลังไปเติมนี่
มาเถอะมาเถอะไม่กลัวหรอกมาเลย
เออ ไม่กลัวว่ะ
มามามาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวมามามาไม่กลัวไม่กลัว มามาไม่กลัวไม่กลัว
กลัวบ้างกลัวบ้าง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาบ้านอีกเอาบ้านเอาบ้าน
มามาไม่กลัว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 
เอาบ้านเอาบ้านเอาไอ้นายไปไหน โอ้ย
กลัวกลัวไม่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 กลัว
เอาแล้วเอาแล้วอันติอันติอันติบะ
เอาเลย แล้วมาใส่กูทำไมมึงใส่กูทำไมคามิวมึงพลาดแล้วมึงใส่กูมึงพลาดแล้ว
เออนายเหี้ย
มึงใส่กูมึงพลาดแล้วคามิวมึงบ้าไปแล้ว
ที่บ้านที่บ้าน อยู่ข้างหน้าไว้อยู่ข้างหน้าไว้ เวลามันเตะมาจะได้ไม่ได้โดน <laughs> มังกรไหมมังกรมังกรมังกร
กลับบ้านแล้วโอ้กลับบ้าน ไม่ไหวแล้ว เอาอะไรกันแน่เอาดีๆสักอย่าง
เอานี้แหละเอานี้แหละอันเนี้ย เอาเร็วเร็วเร็ว
ดึงออกมาไม่ได้เหรอ ดึง
เอาก่อนเร็วก่อนที่มันจะ teleport กูโอ้
ออกมาไม่ได้เหรอพี่ บอกให้ดึงออกมา ไม่มีใครได้ยินกูเลยเหรอ
ไม่ได้ยิน ชาวบ้านอะไรนะ
แรมเพจเลย
สวยครับพี่
คนเดียวระวังนะมันมีคนอยู่ในพุ่ม นี่มันล่อ ยังไงเห็นไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย
อุ้ยกูอยู่เยอะจัง
เอาเลยเอาเลย นี่กี่ตัว
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นแป๊บนึง
เฮ้ยที่เราขอ
โอ้โหกูรับตีน ชอบรับตีนมาก เออเราค่อยได้
ไม่แอบไอ้ damage ตัวเองเลย
อีนี่มันเล่นแอบตลอดเลยสองคนเนี้ย
กูกูแอบอะ
เว้ยมึงโคตรช้าเลย
อ่า
มึงจะแท็บแท็บแท็บ จาก
เอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหแล้วโดนอันตีด้วยกู
เว้ยห้าสิบ
กูมองไม่เห็นอะไรเลย
ผมไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
เมาคนเมาไป
ไฟยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้เกิดที่อะไรขึ้น
<laughs> แบบมืดสนิทเลยอะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไอ้นายมึงดึงโดนดึงไม่หยุดเลยเลย
อีนู้นเดี๋ยวโผล่มาอีนี่เดี๋ยวโผล่มาอีนี่ก็แวบไปแวบมาแล้วมืดๆเลย
แล้วนี่
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
สติโดนตีก็ได้ไงวะด็อกเตอร์
อุ้ยกำแพงล้วนๆเขามีโดนเลยตัว
โอ้
เฮ้ยอ้าว
เชื่อเลย
อุ้ยเนี่ยเอากูเนี่ยเฮ้ยถามจริง
อุบาท <laughs>
ปุ้มเรียบร้อยตาย
อะไรวะพูดอะไรวะ
อ๋อจ้า อ๋อจ้า อ๋ออ๋อจ้า มันกลายเป็นในช็อปได้ไงวะ
เอาดิ
กูคิดว่าแน่
เฮ้ยแฟดเลยเหรอ
รีบขัดเลย
เก่งแน่
ดึงตรึงตรึงไว้ตรึงไว้ตรึงไว้
มันก็แฟลต
เอาอีนั่นก็ได้อีนี่แหละ
แม็กหมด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 ต่อให้แม็กหมด
อะไรไม่ให้หรอกนะฮาสเตลว่า
ทำการเอง
เอามา เอากูขึ้นมาไอ้
มาดิมาดิ
มาแล้วไปเริ่มมาเริ่มแล้ว
โอ้ย
ไว้ถอยกันมาหน่อยครับว่า ว่า
คุณนิวโดน
ใส่กูหมดเลย
ช่วยหน่อยไหมช่วยหน่อยไหม
โอ้ย Autty ตอกู
เออ อุ้ยเอาว่ะไอ้ช็อป
โอ้ยอยากจะโดนไอ้
ช็อปเข้ามา
เฮ้ยตกใจรัก ไปแล้ว ตกใจรักมันโยน skill ใส่ทำไมเนี่ย
กระโดดนะ
เคอออกมาเอา เฮียยังไงดีเนี่ย
เรื่อง
โอ้ยไม่มีมานาแล้ว
แย่มากอย่าแล้ว
ที่อะไรเนี่ยเท่ชะมัดเลย
คุณนิวคุณนิวคุณนิว
โอ้ว่ะ
พี่ออกมา
รอฉันด้วยฉันเพิ่งเกิด
โอ้โห
ช่วยด้วย
น่าสิแต่ซัพพอร์ตเออเลิศ
Autty อะคือ
โอ้ย
โอ้โห
เอาไว้ก่อน
เออพี่เคอร์สวยมากแล้วใครส่งกันมานะ
ไปทางแล้วว่ะ
เฮ้ย เอา
มาไปได้ โดนโอ้ยไม่โดน
อุ้ยเหี้ยไม่โดน
พิกเกอร์พิกเกอร์นั่นอันตราย
มันจะกลัว
กลัวหน่อย
จะขึ้น
อุ้ยแรง
ดอกใหญ่ไงดอกใหญ่
ยอตี้มึงจะรอดไหม
อ่าโอ้ยไม่อยากให้ฮาสติล
โอ้โห
สุดท้ายก็โดนจนได้ ไปเลยนะ
พี่เดช
มาไม่มา เราต่อแล้วเราต่อไหม
อ่าสวัสดีจ้าว่าไงเอ่ย
โอ้โหแรงมาก
ว่าไงเอ่ย
แอดแม่ง save ชิบหาย
กลับมันไม่กลับ
ดันอีกสักเวทสิ พิกเกอร์รอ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  ulti ใส่นะรอ ulti ช่วยได้ไหม เผื่อมันเผื่อมันเข้า
นี่
ใช่อ่ะ
ใช่ไหม
โอ้โหแรงแรงโอ้โหโลโลโดนจริง
โอ้โห
ว่าเลย
มาจากไหนวะ
ไม่เคยไม่เคยทำกูผิดหวังจริงๆที่
เดียวอ้าวตาย
เออ มันเฮ้ยโดนโดนโดน
มาดูแก่
เฮ้ยขนาดนั้นเลย เดี๋ยวมันเลย <laughs> เหี้ย
อ่ะ
ช่วยด้วย พี่เกอร์ทำอะไรยะ
ไปด้วย
ตัวเองเป็น skill shot นะเดินก็ไปใส่มันไม่ได้
โอ้ย พี่เกิร์
ตัวเอง ตัวเองเป็น skill shot แล้วเดินเดินเข้าไป skill ใส่ต่อหน้าเขาอะ
ก็ปั้นอ่ะ
มั่นเกินเบาหน่อย พอหน่อยพักก่อน พักมั่นก่อนตอนเนี้ยมันจะมันจะแพ้กันเนี่ย
พักเถอะ
ไอ้บ้า
ไอ้นายมันเอาอีกแล้ว
แคนเซิลแคนเซิลแอนิเมชัน
ไอ้นายเดี๋ยวมันก็กลางอาณาเขตอีกหรอก
เหี้ย
ชอบมาก
ไอ้นายเดี๋ยวมันกลางอาณาเขต
ดื้อจัดเลย
มันวิ่ง เออโหแล้ววิ่งโดนด้วย
โอ้ยเดี๋ยวสด ตูมโอ้โหตูมตูม
ว่าเรียบร้อย
ตูม
เรียบร้อย
นี่ไง
อะไรเกิดมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ตัวเทพอร์ตไม่ต้องโผล่มาทุกวันเลย
ง่ายไปใช่ไหมเกมมันง่ายไปหรือเปล่าเกมมันง่ายไปเหรอ
เฮ้ยอันเฮ้ยมังกรเกิดมังกรเกิด เอาตีไปเร็วเพื่อนมาแล้ว
ไปไปทำไมอะ หนูโดนกลางอาณาเขตอยู่นะ
และพลังแห่งสตรี
ไปเหอะไปเหอะ เฮ้ยแล้ว
เอ้ยมึงอย่าเลี้ยวดิเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่
มึงเลี้ยวเวอร์
ต้องไปนี่ไม่ได้ นี่กลายเป็นตำนานพี่
สวยเอาสิ
โอ๊ย
แล้วอ่ะ
โดนทุก skill เลยพี่พี่
จะหลบยังไงเราไปเหี้ยพุ่งมันจะ
ไอ้ยี่เราพุ่งเยอะเกินนี่เอ้ย
นี่ก็พุ่งอันนี้ก็พุ่งไม่มีใครยืนได้กูเลยเนี่ย
พี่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 ผมรู้ว่าพี่ทำอะไรนะพี่
อมติสี่อันติโอ้โห
เออเหอะแล้วคือเมื่อกี้บอกว่าไง
เดียวเลย ทำจึ้งมาก
เมื่อกี้พูดว่าไง
สี่อันติก็มา
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ฟอร์ตี้ว่ะฟอร์ตี้ฟอร์ตี้ตี้ร้อย
อันตีเลยทำไมไม่อันตี
มัน
โคตรไม่ไหว
ไม่อยาก
ดูว่ะ ใช่วะ
พี่พี่พี่
เข้าใจอ่ะ
นี่ รู้สึกมันยิงมันไม่เข้าเลยเว้ย
ยิงครับพี่
เดี๋ยวมันเรื่องบ้าแล้วกันเนี่ย
คน
เฮ้ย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  เป็นตาย่านเถอะ
โอ้โห
มันมีแอชอะมันไอ้นี่ได้ไงแฮกช็อตได้
ผมมาล้วงแอดได้พี่แต่ ยืนไหวนะ ไม่ฆ่าตัวอื่น
ต้องหลบ skill ulti แอดให้ได้อะ
เข้าแล้ว
เฮ้ยไอ้ยอยเอาตีมาแล้ว
เอาเร็ว อุ้ยเอาเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห เอาตัวเดียวกัน เออสวยอยู่อุ้ยนี่นี่
เฮ้ยไหนสวยมากเชี่ย
ไอ้นายสวยมากไอ้นายสวยมากแต่ว่า ทำไมกดรีเดมช้างง
กดไปแล้ว
กดตอนที่ผมโดนนานพักเลยครับเร็ว
ถ้ากดเร็วพี่ก็จะรอดเลย
ใช่พอโดนปุ๊บกดเลยอ่ะ มันจะช่วยผมได้เร็ว
โอ้ตีทำไมล่ะอีอ้วนอยู่นั่นแหละมึงอะ
ไอ้เหี้ยปิดไฟน่ากลัวมากอะเกมเนี้ย อะไรโผล่มาจากพุ่มเต็มไปหมดเลยอะ เมื่อกี้มุมกล้องแบบน่ากลัว
เอารัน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 
โดนขังไม่พอโดนปิดไฟโดนพุ่งชนโอ้โหโดนแอดอันตีโอ้โหหมดเลยคนเดียว
พี่ไม่หยอดมันก่อนนะพี่พี่จะไม่ตายเว้ย
มันเลยอยู่แล้วนะตรงนั้นนะ อย่าไปตีสิอย่ามันเห็น
พี่ก็รู้ดิ
เอาเห็นอยู่ดี ตีหน่อยตีหน่อยตีตีพอดหน่อย
ตีหน่อยพี่
ตีพอดหน่อย
ไหนอะคนบวกกัน
ในโป๊ะยังมีโป๊ะอีกทีหนึ่ง
ชอบเห็น
บอกว่าอย่าตีอ๋อมีบอร์ดข้างนอกอีกที
โอ้ฉันร้อน
เยี่ยมมาก passive ไงแบบ passive เป็นโกงไงก็เลยแบบเออคนรู้คนรู้ทัน เฮ้ยโดนแล้วเข้าแล้ว ulti เลยพิกเกอร์ มีซอนย่ากดซอนย่าด้วยเออสวยมาก กูขอหน่อยเถอะ
ว่าติกูทำไมคะอีแก่
คือไม่ดูเลยว่าเอ้ามันยอมแล้วมัน
เฮ้ยมัน มัน
มัน
บนนายกูว่า
มัน teleport แล้ว
เรียนมาบนเหรอ
เออไปเอาล่างดีกว่าล่างยังไม่แตกเลย
ยาด
ตาย
จับเห็นเนี่ยที่
กระจอกจัดเลยว่ะ
ฮะ
มึงมาจับเห็นนี้เนี่ยเมื่อไหร่
เหี้ย
<laughs> ก็ที่เห็นอะ
ทำไมยิง มันอ๋อมาเอลเดอร์นี่หว่าเนาะตีกูแล้ว
รอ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  ไอ้นายมันดันมา คนเดียวก็เฮ้ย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  ล็อกขาล็อกขาคนเดียว อุ้ยแรงมาก กูขอตีแทงนี้หน่อยเถอะ
อ่าเหี้ยว่าไง
โอ้ support ยังได้ kill ยังไม่ได้ kill เลย
โอ้โหตีสิบแปดคิวไม่ไหวเหรอ
เฮ้ยได้ไปตอนไหนอ่ะไม่รู้ว่า
ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ขนาดคนบีดักอันนี้กูยังไม่ได้ kill เลยไหมล่ะ
อ้าว
ตึ้งเย้
ชนะรัวๆเลย
อุ้ยจะติดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god
เฮ้ยเราชนะรัวๆเลยอ่ะเล่นสี่เกมชนะสี่เกมเลยอ่ะ
ตื่น